ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับผมอีกแล้ว รีวิวไปเรื่อย วันนี้มาดูนะครับว่าผมมีอะไรมารีวิว ทาดาม อะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ สั่งมาเยอะ มาดูพร้อมกันเลยครับ แต่ขอแกะสักครู่นะครับ จะโดนของไหมเนี่ย ชึบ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  มาเราดูพร้อมกันเลยครับ ว่าของในนี้คืออะไร กล่องใหญ่ อุ้ยห่อกันกระแทกมาดีครับทุกคน อืมดี อ๋อ อันนี้ผมรู้แล้วเป็นอะไร เดี๋ยวเอากล่องออกกันสักครู่นะครับ อืม เรามาแกะกันกระแทกกัน ก็ แน่นคัตเตอร์ช่วยด้วย อุ๊ย อ๋อ น็อตยึดอันนี้ โอเค เดี๋ยวนี้ออกก่อน ทาดาม นี่เป็น ขาค้ำการ์ดจอนะครับผมของคอมพิวเตอร์นะครับผม ใครที่เป็นเกมเมอร์สายไฟวิบวับนี่เหมือนผมนี่ก็ต้องมีแหละครับตัวนี้ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งตอนแรก สองร้อยยี่สิบ แล้วผมไม่ซื้อ ผมชั่งใจ ไม่ถึง สาม ชั่วโมง กำลังจะมากดซื้ออีกหนึ่งรอบ ขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ แม่รู้งี้ผมตัดสินใจแต่แรกซะก็ดี อ่า ข้างในมีไฟ แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นขาค้ำการ์ดจอของคอมพิวเตอร์นะครับ โลโก้ Aorus นะครับผม อ่า อันนี้มัน อันนี้สายนี้ใช้ต่อเข้ากับกล่อง Coolmoon นะครับผม ตัวนี้เป็น ของ Coolmoon นะครับ ใช้ร่วมกับกล่อง Coolmoon นะครับ แต่กล่อง Coolmoon ผมอยู่ในคอม ตอนนี้เปิดคอมอยู่ด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปตอนใส่เสร็จแล้วให้ดูเนาะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้น่าจะเป็นตัว โยงขึ้นไปสำหรับค้ำการ์ดจออีกหนึ่งทีนะครับ มีน็อตมาให้ สี่ตัว สี่ชุดนะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาจากเว็บสั่งสินค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากสั่งก็ สามารถไปหาดูได้นะครับ พิมพ์ว่าขาค้ำการ์ดจอนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหากันดูนะครับ อ่า นี่ก็สวยงาม ถ้ามีไฟจะสวยกว่านี้อีกนะครับ ในรูปโฆษณาเขาบอกผมไว้นะครับผม มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้เป็น ขาค้ำการ์ดจอยี่ห้อ Coolmoon มีไฟ RGB นะครับผม มีความยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับ สูง ห้าจุดสอง เซน จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดวัดกันให้ดูเลย ปั๊บ อ่า โอเคครับ ยาว ยี่สิบห้า เซน ตรงนะครับ สูง ห้าจุดสอง สูงจากไหนเอ่ย จากนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ หรือเทียบนี่ อ๋อ โอเคครับ วัดอย่างนี้นะครับ ห้าจุดสอง โอเคครับ เดี๋ยวผมไปใส่ในคอมผมแล้วเราดูกันนะครับ ว่าไฟจะสวยขนาดไหนนะครับผม ล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน รอสักครู่ครับ อ่าครับ เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ อ่า สีสันสวยงาม แต่เหมือนจะมีรอยนิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร พอรับได้ครับผม อันนี้เป็นเรนโบว์นะครับ ปรับเป็นเรนโบว์ เดี๋ยวผมลอง ผมมีรีโมทอยู่นะครับ แป๊บนึง ผมหาก่อน อยู่ไหนไม่รู้ โอเค เจอละ รีโมทตัวนี้เป็นรีโมทควบคุมกล่อง Coolmoon นะครับ แต่มันอยู่ข้างหลัง พอดีคอมผม เมื่อกี้ใช้เวลาพักใหญ่เลย กว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร ต่อเสร็จ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดเปลี่ยนสีดูนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนสีด้วยหรือเปล่า กดปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ กดสีขาวเปลี่ยน สีแดง อ่า สีเขียว อ๋อ สีฟ้า สีน้ำเงินครับ สวยงามครับผม อ่า เดี๋ยวกดเป็นโหมดเพลงนะครับ ผมจะเคาะโต๊ะนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ตัวกล่อง Coolmoon มี อ่า ไมโครโฟนอยู่นะครับ ถ้าได้ยินเสียงเพลงเขาก็จะติดนะครับ อ่า มีหลายโหมดครับผม อ่า โอเค งั้นผมเอากลับโหมดปกติก่อน โอเค ครับผม นี่ก็เป็นการรีวิวที่ค้ำการ์ดจอนะครับ ของ Coolmoon เป็นรูปโลโก้ Aorus นะครับผม แต่การ์ดจอผมใช้ เอ็ม เอส ไอ <laughs> เพราะหาไม่ได้ครับผม โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าเดี๋ยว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  อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ